ชุดแรกก็จะเป็น บุตรหลานของพ่อเฉลิมงามประมวล เรียนเชิญคุณอนุยามารสี คุณรัตนางามประมวลคุณโสภา ศรีราชคุณชยานิตคำกอ
เลยเลย เลย มีชื่อ
ถวายแผ่นไหม
ถวายคนหนึ่งมันมีครบชุดมั่ง
ถวายเลย ลูกหลานแต่ละท่านมีกี่ซองก็ถวายหมดไปเลย เนาะเราก็จะมีคุณอนุญา คุณรัตนาคุณโสภาคุณชยานิต ชุดต่อไปคุณ พ่อพวงรอดแฟน คุณแม่รื่นโคตรโสภา
แล้วก็มีหลายช่องก็ครบ ผมมีแต่สองช่องนี้
คุณแม่น้อยรอบแคว้นครับเรียนเชิญ คุณพ่อบำเหน็จยิ่งสุข เรียนเชิญ
ถวายก็ยัง
ถวายแล้วครับไม่เป็นไร
บอกคนในราคารถ
คุณพ่อสังวานหงทองครับเรียนเชิญ
คุณส้มคุณส้ม
คนสองช่อง
โอ้คุณเลย
โอ้จัดเองก็
คุณพ่อสังวานหงทอง คุณขาวเพียยะครับเรียนเชิญ คุณพ่อบุญมีสง่าศรีคุณปรัชญาอรุณครามเรียนเชิญครับ คุณดวงพรพรหมงามคุณแม่สว่างใจธรรมคุณแม่สมบัติบุญร่วม คุณแม่อำนวย งามประมวล
บ่เอาบุญนำกันเลย ไปพร้อม
คุณแม่ลำพักบุญเย็น
มีมานี่เป็น กรอบยากหรือ
ชวดยั่วชวดยั่ว
คุณประสิทธิ์ พลชิมมา ท่านที่ลงทะเบียนไม่ทันนี้ครับ ถ้ามีก็เรียนเชิญออกมาเลย ก็ขอบคุณท่าน ผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อเฉลิมงามประมวลในค่ำคืน ที่สามเป็นคืนสุดท้าย ด้วยความเคารพครับ